คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น combo Krixi ตีมี่ ตีมี่เนี่ยเป็น roam ใน meta อยู่แล้วนะครับผมและเป็นตัวที่เก่งตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลยนะครับ ส่วน Krixi เนี่ยถ้าเกิดมีคนชงให้มีคนพาเล่น ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่เลเวลสองแล้วตีมี่อ่ะเป็น roam ที่แรงมากๆ Krixi ก็เป็น mage ที่แรงมากๆ คือผมว่าถ้าเกิดได้ combo จับใครเนี่ยตายทุกตัวในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดเรากดสูตรติดนะ เราคุม map ได้ไม่ยากเลย เพราะว่าตีมี่เป็น roam ที่วิ่งไว Krixi ก็เป็น mage ที่วิ่งไว Krixi สามารถเปิด ulti เพื่อเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ตามตีมี่เข้าไปได้นะครับ แล้วทีมเราเนี่ยยังหยิบมาเป็นบัตเตอร์ไฟอีกนะครับผมเรียกได้ว่า สาม ตัวโถมอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยต่อให้เป็นแวนน่ะที่เก่งต้นเกมอ่ะผมว่าก็ยังรับมือ combo นี้ได้ยากนะ ก็เดี๋ยวไปดูในตัวเกมครับว่า combo นี้มันจะเถื่อนสักแค่ไหน สวัสดีครับทุกคนหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายไอดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย พี พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ พี พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาเล่น combo โถมเกมสุดเถื่อนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าทีมจะมีบัตเตอร์ไฟด้วย แต่ว่าทีมมีบัตเตอร์ไฟด้วย ตอนแรกเราเป็นตีมี่แล้วก็ Krixi เนาะ รอบนี้มีบัตเตอร์ไฟด้วยครับ ผมว่ามันจะเถื่อนมากๆในช่วงต้นเกมนะครับ เราสามารถฆ่าคนได้ตั้งแต่เลเวลสองเลยนะ ตั้งแต่แบบผมเลเวลสองตีมี่เลเวลสองนะครับผม โอเค ตรงนี้เราโฟกัสเคลียร์ creep ก่อนก็ได้นะครับ แต่ตีมี่เขาเข้าไปตอดเลือดนะครับ ผมก็ตายอยู่ครับ แล้วผมก็ได้ตอดเลือดกบและยกอีกหนึ่งทีครับ ค่อยๆโอ้ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ ตีมี่จี้ทูเลนได้ครับเพราะทูเลนเข้าไป น่าจะเก็บเลือดหลังป้อมเลยครับผม ตรงนี้เราคุมปูได้นะ แล้วเราไม่ต้องกลัวฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ตีมี่กลาง skill หนึ่งรอแล้วครับผมตรงนี้ stun ได้ผมยกต่อ ผมโยนหนึ่งแล้วตีมี่ stun ต่ออีกครับผมตายครับผมทูเลนนี่รับ damage ไม่ไหวนะคือผมบอกเลย combo นี้มันมันไล่ฆ่าคนได้ตั้งแต่เลเวลสองเลยนะครับ พอพอเราแบบคุมเกมอยู่แบบนี้เราก็เข้าไปปั่นป่วนป่าต่อได้เลยครับแพนด้าเถียงครับผมสไลด์เถียงมาผม skill หนึ่งมาแล้วรอ skill หนึ่งดีๆครับผมแล้วเก็บแพนด้ามาได้ครับ ยก stun เข้าไปโดนทูเลนนะครับผม อย่างนี้แพนด้านี่คือเสีย timing อะนะ เขาจะจบช้าครับ แล้วพอเขาจบช้าเนี่ย เขาจะไม่ได้มาดักเล่นก่อน เขาจะโดนเราดักเล่นก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเราฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆแบบนี้ เราทำได้เรื่อยๆแบบนี้ คือการที่จะคุมเกมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เขาจะเดินไหนก็เดินลำบาก เพราะว่าเราจะได้ดักก่อนนะครับผม แล้วเขาจะไม่กล้าดักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดเกมเรานำอ่ะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะเล่นกับเรายากนะครับ เขาจะไม่กล้ามาดักมั่วซั่วหรอกนะครับผม เนี่ยเห็นปะ เราได้คุมหมดเลยนะ แม่น้ำตรงนี้ เดินนั้นไม่ได้เลย ตรงนี้เราไม่ต้องไปตีมังกรนะครับผม เราไป skill ใส่คน โซน โซนให้เพื่อนนะครับ เห็นปะ หน้าที่ของเรานะครับผม คือการ ถ้าเกิดเพื่อนตี object กันอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าเพื่อนน่าจะตีไหว เราควรจะโซนให้เพื่อน อ่ะ เดี๋ยวแพนด้าเนี่ย เขาจะต้องมาตี dark นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มังกรแล้ว เขามีโอกาสที่จะมาตี dark สูงมาก ผมก็มาดักรอเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะไปโถมเลนไวโอเนี่ย ไปโถมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ป้อมนะ โอเค creep ชน เดี๋ยวเรามาเคลียร์เลนก่อนนะครับ ฝั่งนู้นหายหมดเลยก็แปลว่าดักเหมือนกัน แล้วเรายึด L ซ้ายได้แล้วนะครับ แปลว่า L ขวาเนี่ยอาจจะมีคนอยู่นะครับผม อ่ะ แพนด้ามาตีตามนัดครับผม และตรงนี้ผมยกให้ครับ และเสิร์ฟ แพนด้านี่คือเหงาครับผม roam อยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไงเนี่ย ผมไม่มี skill แล้วทูเลน ulti ได้ไป โอเค ไม่เป็นไร เราไม่ได้ dark ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ว่าเราทำให้แพนด้าเนี่ย เขาทำเกมไม่ได้นะครับ แวน flick ไปแล้วเนาะ โอเค เราได้กบด้วยครับ เดี๋ยวเราไหลเข้า buff blue ต่อเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมเคลียร์กลางก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปเติมเพื่อนอีกทีนึง แพนด้าปล่อยเลยครับ blue ตัวนี้ อ่ะ แวนก็ไม่น่าจะรอดนะครับผม โถมต่อทันที ส่วนผมเนี่ยจะดักทูเลน เพราะเดี๋ยวทูเลนเนี่ยจะต้องเดินมาล่าง อ่ะ มาจริงครับ ยกได้ครับ ตรงนี้ ดีบี flick เข้ามา โอเค ทูเลนเดินทางไม่ได้นะครับผม เราให้เดาการเดินฝั่งตรงข้ามเลยว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แล้วเราก็ดักนะครับผม ดักเล่นนะ นี่แหละคือการคุม map นะครับ ผมจะ skill หนึ่งให้โดนกบด้วยนะ กบเขา warp ด้วยนะครับผม เลือดผมไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ว่าเรามีเลือดหลังป้อมครับ การที่เรามีเลือดหลังป้อมไว้ให้ mage เนี่ย มัน มัน มันดีอย่างนี้ครับ ทำให้เราเดินเกมต่อเนื่องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลือดหลังป้อม mage พยายามอย่าเก็บนะครับ เดี๋ยวแพนด้าจะต้องเข้ามาตี red นะครับ อ่า มาจริงนะครับผม รอตีมี่เดินเข้ามาครับ เรายก stun set ให้ก่อนครับ แล้วแพนด้าก็คือตามสูตรนะครับ อันเลนเข้ามาครับ ตรงนี้กดแข็งเลยครับ เอาชัวร์ ไม่อยากโดน damage แล้วยกเข้าไป ได้ไหม ได้เหอะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าได้ป้อมบนนะผมว่า เพราะว่าอันเลนเขาเจ็บไง อันเลนเจ็บ แล้วเขาคงไม่ไปฝืนกันป้อมบนนะ เรามีโอกาสได้ป้อมบนสูงมาก เราเคลียร์กลางไวเหมือนเดิมนะครับ กบเดินเข้ามา ตีมี่เรา stun ไปไม่ถึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเล่นล่างนะครับเพราะว่าบัตเตอร์ไฟเล่นล่างอยู่ตรงนี้ ผมมี flick ด้วยนะ ปกติครับเรา flick เข้าไปยกแวน สวยครับได้แวนมาและแพนด้าอาละวาดอยู่ตรงนี้ก็ ตุยครับผม ตรงนี้เราแบ่งคนดีๆนะครับฝั่งนู้นตายสาม กูเลนเนี่ยมันต้องเลือกรับหนึ่งเลนก็คือเลนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปอยู่กับเพื่อนเลนล่างแล้วนะเรากลับมาเล่นเลนกลางของเราเลยเพราะว่า ยังไงข้างล่างก็ได้ป้อมอยู่แล้วเพราะมันไม่มีคนอ่ะมันมีแค่ creep นะครับ ซึ่งเพื่อนเราตีได้อยู่แล้ว อ่ะอันนี้ผมผมพูดไว้เฉยๆเผื่อคือบางคนก็อาจจะรู้แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าช็อตนี้เราควรจะต้องทำอะไรนะครับ อ่ะก็ให้คิดประมาณนี้ว่าเออข้างล่างไม่มีใครแล้วเราก็ไม่ต้องอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะขนาดนั้นอ่ะ stun ได้ครับผมช็อตนี้ จะตายไหม โอ้เขาหายตัวพอดีนะครับ แต่ roam เขาเจ็บเนาะ คือตรงนี้ผมผมเคลียร์กลางเสร็จผมไม่ต้องไปยื้อยิงเพื่อจะเล่นตรงกลางต่อนะเพราะว่าเพื่อนเรากลับบ้านนะสำหรับ roam ตรงเนี้ยเราวิ่งขึ้นบนเลยนะครับเพื่อจะมาเล่นกับไวโอเลตนะครับผม ยกอุ๊ย ยกพลาดแฮะ ตายไหม โอเคสวย ฝั่งนู้นมีโอกาสเดินขึ้นมาปิดเราสูงโอเคแต่เราเห็นแวน เรายังไม่เห็นกบนะกบกับทูเรน ต้องระวังนะครับระวังขวา ก็หายหมดเลยนะฝั่งตรงข้ามผมว่าก็น่าจะอาจจะมาบนนะ ก็ต้องมาช่วยกันป้อม แต่ว่ามีแค่ทูเรนนะครับผม ผมเช็คก่อนนะเช็คเช็คพุ่มก่อน ผมไม่ชัวร์ โอเค เราเดินกลับกลางเนาะ กบโผล่กลางแบบนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่า ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่มีใครมาเคลียร์นอกจากกบ ว่าปกติแล้วเนี่ยเลนเนี้ยถ้าเกิดตัวหลักไม่มารับและเอา roam มารับ แปลว่าตัวหลักเนี่ยจะไม่เดินมาเลนนี้แล้ว นะครับผมผมก็เลยกล้าเล่นกล้าเคลียร์นะครับแล้วเราก็ดักครับเดี๋ยวเขาจะต้องเดินบนเห็นไหมทุกคนเห็นเงากบไหม เนี่ยการคุม map การคัดคนนะเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่ mage จะต้องทำ เราไม่ต้องเอาเขาตายก็ได้เราแค่แบบดักเขาให้เขาเดินมายากๆนะครับ ตรงนี้เรารอ stun ใส่แพนด้าก็ได้เนี่ยเราก็ตอดเลือดไป แพนด้าเจ็บต้องกลับไปเติมเลือด เราเดินกลับไปเล่นตรงกลางเนาะ ผมไม่ชัวร์ว่าเขาอยู่ไหน คิดว่าน่าจะไม่มี เป็นการเดินที่เสี่ยงกว่านะ ถ้าเกิดกบกับทูเรนดักก็อาจจะตายได้นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าเขาอยู่ไหนกันเลย creep เข้าครับ ตรงนี้เราจ่าย skill หนึ่งไป เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องเข้ามาเคลียร์ creep สวยได้เป็นทูเรนมาครับ จ่าย skill หนึ่งเหมือนเดิม สาดเข้าไปครับ ยก โอเค เราได้แพนด้าตรงนี้ เดินไถเดินตีเข้าไปครับ กบเจ็บ อันเลนเจ็บตรงนี้ได้ป้อมครับผม แล้วพยายามเดาครับว่าฝั่งตรงข้ามจะทำอะไร เช่นฝั่งตรงข้ามจะต้องเข้ามาเคลียร์ creep แน่ๆ เราก็ skill ไปเลยครับ skill โซนอะโซนไปให้ฝั่งตรงข้ามเข้ายากๆ แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาเขาก็จะเจ็บนะครับ ผมมี flick นะ ผมไม่แน่ใจไงว่าเพื่อนจะเล่นหรือเปล่า ไม่งั้นผมอาจจะ flick เล่นให้นะครับ เพื่อนให้บูเราด้วย อย่างนี้แจ๋ว จะคลิปเลนล่างครับ ฝั่งนู้นเนี่ยไปไหนไม่ได้แล้ว นอกจากหน้าบ้านแล้วนะครับ ก็พยายามปั่นป่วนเขาเวลาที่เขาออกมาเล่น กบเสียล้างครับ ตรงนี้ตายด้วย ทีมี่เข้าไปโซนครับ เราพยายาม skill ไล่เข้าไป เรถถังตัวนี้ เดินเล่นกับเพื่อนครับ ถ้าเพื่อนเล่นบนเราก็เล่นบน พยายามเดินตาม carry นะครับ เพราะ carry คือตัวพังป้อมเนาะ เนี่ย skill ไปเลย พยายาม skill โซนไว้ ทูเรนครึ่งหลอดครับ คือเขาจะไม่กล้าเล่นสุดละ เพราะว่าเลือดเขาครึ่งหลอด โดน skill โซนพื้นที่ เอาให้โดน creep ด้วยครับ แล้วก็กะให้มันโดนคนด้วยก็จะดีมากๆ ผมโยนหนึ่งเข้าไปได้เลยนะ แวนเจ็บมากอะ โอ้อเลน พลิกออกมาครับ เอาชัวร์ กลับเข้าไป ตายหมดครับตรงนี้ แวนอ่ะเขาโดน skill หนึ่งเราไปเนี่ย เขาเจ็บละ เขาต้องวิ่งกลับไปเติมเลือดแล้วนะครับ เขาก็เลยไม่ได้อยู่ fight นะครับ เห็นปะการจี้ตัว damage ใน fight เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อันเนี้ยเราควรจะต้องทำให้เป็นนิสัยนะ เพราะว่า มันคือหน้าที่ของ mage เลยที่จะต้องจี้ตัวสำคัญของฝั่งตรงข้าม ทำให้เขาเจ็บ ทำให้ทีมเล่นง่ายที่สุดนะครับ แล้วแวนการบ้านคนเดียวก็ ก็ไม่น่าจะรอดนะครับผม เอาขาป้อมได้เลยนะ ขาป้อมเลยนะขาบ่อ เถื่อนมากทีมเรา <laughs> และเกมนี้ก็จบเกมไปอย่างไวมากประมาณสิบนาทีนะ สิบนาทีก็จบละ ก็แล้วกดสูตรติดทุกคน ถ้าเกิดเราไม่เล่นพลาด เราไม่แบบ เล่นฝืนอะ เราก็จะคุม map ได้ เพราะว่า Krixi กับตีมี่มันค่อนข้างเถื่อน เลเวลสองอะ damage มันค่อนข้างจับต้องได้เลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่นะ แค่ Krixi คนเดียวเนี่ย damage ก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับผม แล้วก็ตามด้วยตีมี่ที่ไล่ตดเรื่อยๆนะครับ ผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ และเกมนี้เราก็เก็บ เอ็ม วี พี ไปครับ แล้วก็ทำ damage ไปทั้งหมด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ combo โถมเกมสุดเถื่อนครับ ลองเอาไปเล่นดูได้ ไม่จำเป็นต้องมีบัตเตอร์ไฟก็ได้ แค่เล่น Krixi คู่ตีมี่เนี่ยผมว่ามันก็คุม map ได้แล้ว แค่เราคุมแม่น้ำได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินไปไหนก็ทำอะไรยากหมดนะครับแล้วทุกคนดูสกอร์แพนด้า ศูนย์เจ็ด ตรงเนี้ยเขาไม่ได้เล่นแย่ครับผม แต่ว่าทีมเราเนี่ยเล่นกันดีดักกันดีครับแพนด้าเนี่ยก็เลยเล่นยากนะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
We were meant to be, no doubt. A teenage love. Everybody else could see the way.